สวัสดีลูกค้า vegus24hr ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาแนะนำเรื่องของการแทงหวยออนไลน์ครับ ซึ่งจะมีให้เลือกแบบหลากหลายรูปแบบมากครับ แล้วก็ไม่ยากในการเล่นด้วยแหละครับ มาเริ่มกันเลยครับ เปลี่ยนเป็นภาษาไทยเพื่อให้เข้าใจได้มากขึ้นแหละครับ แน่นอนครับ ด้านขวามือบนนั้นจะเขียนคำว่าหวย คลิกเข้าไปเลยครับ ก็จะมีให้เดิมพันอยู่ 3 ชนิดด้วยกันนะครับลอตเตอรี่ครับคือสลากกินแบ่งรัฐบาลเลยแหละครับก็ 6 ตัวเหมือนเราซื้อลอตเตอรี่ 1 ใบเลยครับตรงกลางครับลอตโต้หรือหวยครับคือหวยใต้ดินนั่นเองครับส่วนลอตโต้เซ็ตนั่นก็คือหวยหุ้นครับก็เป็นหุ้นที่ให้ได้เดิมพันกันนั่นเองครับเริ่มต้นด้วยการแทงลอตเตอรี่หรือแบบสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับคลิกเข้าไปก็จะเข้ามาสู่หน้าแบบนี้นะครับก็ใส่ไปเลยครับเหมือนเราซื้อลอตเตอรี่ตามแผงตลาดข้างบ้านได้เลยครับสมมุตินะครับผมใส่ตัวเลขไปที่ 669791 ครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับกดบันทึกข้อมูลครับ กดตกลงนะครับก็จะขึ้นด้านข้างนะครับก็ถือว่าได้ทำการเดิมพันเรียบร้อย80 บาทต่อ1ใบราคาถูกกว่าหวยข้างบ้านอีกนะครับก็จะออกรางวัลเหมือนของจริงเลยครับรางวัลที่1ก็6ล้านบาทรับไปเลยจ่ายแน่ๆครับรางวัลข้างเคียงรางวัลที่1 100,000 บาทนะครับรางวัลที่2 200,000 บาทรางวัลที่3 80,000 บาทรางวัลที่4 40,000 บาทรางวัลที่5 20,000 บาทเลขหน้าเลขท้าย3ตัวนะครับ 4,000 บาทเลขท้าย2ตัวก็ 2,000 บาทนะครับก็ถือว่าเหมือนกับสลากกินแบ่งรัฐบาลทุกอย่างจ่ายเหมือนกันทุกอย่างจ่ายจริงทุกอย่างครับเพียงแค่ท่านไม่ต้องเดินไปซื้อให้มันเสียเวลาเอาละครับต่อไปคลิกไปที่หวยอีกหนึ่งครั้งแล้วก็ไป รุ้นกับการเดิมพันหวยที่ทุกคนชื่นชอบคือหวยใต้ดินนั่นเองนะครับกดคลิกเข้าไปตรงกลางเลยครับก็จะขึ้นหน้าแบบนี้นะครับแน่นอนครับมีให้เลือกมากมาย3ตัวบนล่าง2ตัวบนล่างเลขวิ่งเลขปักหลักบน2ใน3บน3ใน4บน3ใน5รายการเล่นแล้วก็อัตราจ่ายนะครับสามารถคลิกดูได้หมดเลยนะครับก็มาดูครับที่เป็นที่นิยมครับ3ตัวบนล่างครับ คลิกเข้าไปตรงนี้ครับตัวที่เขียนว่าเลขนี่นะครับใส่3ตัวที่ว่าจะออกนะครับสมมติใส่ไปที่1 2 3นะครับด้านต่อไปช่องต่อไปนะครับ3ตัวบนใส่ราคาครับ20ครับ3ตัวโต๊ด20ก็คือ20คูณ20นั่นเองนะครับ3ตัวล่างก็สีเลขที่จะออกกันก็ใส่ไป20 บาทนะครับสามารถแทงได้นี่แหละครับรันตามตารางมาได้เลยนะครับสมมติเลือกเสร็จแล้วก็กดบันทึกครับเรียบร้อยครับขึ้นมาด้านข้างเรียบร้อยแล้วครับเลขที่เราเลขไปนะครับ1 2 3นะครับนี่เห็นไหมครับ3ตัวล่าง3ตัวบนโต๊ดแล้วก็3ตัวบนนะครับก็20 บาทนะครับต่อไปครับมาดู2ตัวบนล่างกันบ้างนะครับสมมติผมเดาว่าจะออกเลข5 6นะครับ2ตัวบนใส่ไป20 บาทนะครับตัวล่าง20 บาทแล้วกดบันทึกครับ รอสักครู่นะครับ นี่ครับขึ้นมาแล้วครับ2ตัวที่เราเล่นไปนะครับ ก็จะ บันทึกไปที่รายการเรียบร้อยเลยครับ ถือว่าท่านได้แทงกับเราเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูอัตราการจ่ายครับ ก็สามารถดูได้ตรงนี้นะครับ3ตัวบนครับอัตรา550นะครับส่วนลดที่30 บาทนะครับ ก็ท่านก็สามารถแทงหวยได้ตรงนี้เลยครับ ไม่ต้องติดต่อผ่านใครนะครับมีท่านได้ร่วมสนุกกับทุกๆอย่างจริงๆนะครับ และนี่คือเว็บไซต์เดิมพันที่มีความหลากหลายมากที่สุดมากกว่าที่เคยมีมา vegus24hr บริการด้วยใจ 24 ชั่วโมงครับ